ครับผมก็สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งครับสำหรับช่องรถไถมือสอง นะครับจากร้านเคเอสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวนำ เอฟ ซี มาอัปเดตรถนะครับหาบริเวณหน้าร้านครับวันนี้ได้โอกาสดีๆ ก็ ที่เคเอสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ตอนนี้เราขยายขยับขอบเขตขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับด้านหน้าเพราะว่า ปกติตรงนี้จะเป็นที่ว่างนะเราก็เลยติดต่อขอเช่า เพื่อที่จะเอารถได้ออกมาจอดโชว์ให้ เอฟ ซี ได้เห็นชัดๆเพิ่มมากขึ้น นะครับอ่าที่ร้าน เคเอส Tractor อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ตรงนี้เป็นสาขาหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้เราก็เปิดสาขาสองครับที่ อ่าอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์อีกหนึ่งสาขา ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นครับอ่า จำหน่ายแทรกเตอร์มือสองอุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งและมือสอง นะครับอ่า เอฟ ซี หรือว่าลูกค้าท่านใดสนใจก็ผ่านไปผ่านมาก็แวะมา เลือกชม นะครับแล้วก็เลือกเอาไปไว้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นรถมือสองหรือว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งและมือสอง นะครับนี่ก็ถือว่าเป็น อ่าครั้งแรกนะที่เอามาจอดหน้าร้านเยอะที่สุดเลยนะครับเฉพาะแถวหน้าแถวเดียวนะครับนับไปก็ยี่สิบคัน นะครับตั้งแต่คันแรกถึงคันสุดท้ายนะครับแถวเดียวก่อนนะครับ ยี่สิบคันซึ่งตอนนี้รถที่ เค เอส สาขาหนึ่งนี่น่าจะร่วมร้อยคันแล้วครับนะครับ อ่าตอนแรกก็ขยับมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณร้อยคันแล้วมีบริการ เอฟ ซี เอาไว้ให้ให้เอาไว้เลือกไปไว้ใช้งาน นะครับอ่าที่นี่ก็ เค เอส Tractor นะครับอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับสาขาหนึ่ง อ่าประมาณนี้ครับพาเดินชมรอบๆอ่าด้านหน้าก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะนำเสนอ เอฟ ซี อ่าไล่เรียงราคาให้ฟังก่อนนะ อ่าวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับแต่ว่าเราทางเราก็เปิดไว้ให้ คอยบริการ เอฟ ซี นะครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหน้างานครับอ่าหลายๆท่านก็มองหารถไถไปไว้ใช้งาน กำลังเริ่มทำนาหว่านข้าวกันแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงครับ อ่าโดยเฉพาะโรตารี่ครับช่วงนี้ขายดีมากเลยมือสองแต่ว่า ก็มีจำกัดครับนะเพราะมือสองมัน จะต้องดูจังหวะว่ามีของหรือไม่มีของตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะครับแต่ก็มีอยู่นะครับโรตารี่มือสองจะอยู่ด้านหลังแต่ของใหม่ก็มีครับมีเยอะเลยของใหม่รับประกันให้ปีหนึ่ง นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยว ก็จะพามาดูราคานะครับโซนหน้าร้านก่อนเลย แล้วก็จะมีจอดแถวสองด้านในอีกก็เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวถูกใจคันไหนค่อยโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่งครับศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เคเอส แทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมอ่ะมาไล่ตั้งแต่คันที่หนึ่งไปเลย ชุดนี้จะเป็น แอล ห้าสิบ ทั้งนั้นเลยครับห้าอ่าสี่คันก่อนครับ ชุดแรกที่จอดเรียงอยู่ตรงนี้สี่คัน อ่าดูคันที่หนึ่งอาจจะไม่สวยนะครับ อาจจะไม่สวย แต่ได้เล่มปีหกสามรถเครื่องเดิมคลัตช์เดิมท้ายเดิมนะสีเดิมแต่ว่า ลดลงน้ำมาหน่อย ก็ว่ากันไปก่อนครับตามสภาพ ราคาเบาๆ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับตัวนี้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน อ่าแต่ว่าได้รถยังเดิมอยู่เล่มปีหกสาม นะครับ แต่สภาพสีสันไม่ค่อยสวย เดี๋ยวเก็บงานให้ได้ถ้าจะเอา อ่าก็นำเสนอแบบนี้ก่อน ถัดมาก็จะเป็นตัว คนละเรื่องเลยครับทีนี้ เอส พี อันนี้เป็น ดี ที แต่หกสามอันนี้เป็น เอส พี หกห้านะครับ สภาพนี่เหมือนนางฟ้าเลยครับนะครับสวยๆเมื่อวานก็ถ่ายเดี่ยวลง TikTok ไปให้ดูคลิปหนึ่งอยู่นะครับ ปีหกห้าตัวนี้ สวยมากครับเดิมทุกอย่างเลยครับไม่เคยแกะนะครับแค่ดูพวกน็อตพวกนี้ก็พอครับนี่ใสมากเลยครับดู นะครับซูมให้ดูว่าความสวยของเขานี่ขนาดไหนนะเดิมมาก นะครับ ดูครับน็อตล้อยังใหม่ดูยางยังเป็นขนอยู่เลยครับนี่รถเหมือนยังไม่ได้ใช้งานเลยครับมาทดลองนิดเดียวก็ถ้าจำกันได้ว่าคันที่ อ่า แปดสิบสี่ชั่วโมงครับใกล้เคียงกันเลยครับเหมือนกันเลย นะครับแปดสิบสี่ชั่วโมงแต่คันนี้ก็คือชั่วโมงอยู่สองร้อยครับสองร้อยชั่วโมง สภาพใหม่ นะครับ มีหลายคันครับรถนี้ นะครับมีหลายคัน นะครับตัวนี้ เปิดราคาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน ได้อุปกรณ์หน้าหลัง นะครับเพราะว่ารถใหม่เหลือเกินดูผานครับ ใหม่มากครับนะ อ่าราคาฟังดูอาจจะยอดสูงแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบรถใหม่ก็ประหยัดกว่าอยู่แล้วครับนะเราก็ได้รถเหมือนรถใหม่ก็ประหยัดงบไป นะครับก็อยู่ที่ลูกค้าอยู่ที่ เอฟ ซี ครับชอบแบบไหนชอบป้ายแดงก็ได้ครับแต่ว่าก็ต้องเพิ่มเงินจากยอดนี้แน่นอน นะครับซื้อแบบนี้เราก็ประหยัดลง นะครับส่วนจะประหยัดเท่าไหร่ก็ลองคำนวณดูนะครับผมรถใหม่กับรถมือสองแต่มือสองนี่สภาพป้ายแดงเหมือนกันนะครับสภาพน้องๆป้ายแดงอ่ะว่ากันไป นะครับเผื่อท่านใด ชอบแบบไหนก็เลือกเอามีทั้งถูกมีทั้งแพงมีทั้งกลางๆว่ากันไปครับอ่าถัดมาก็ เอส พี คันจริงๆ เอส พี สามคันนี่สวยๆทั้งนั้นเลยครับนี่สามคัน ปีหกห้าทั้งทุกคันเลยครับปีหกห้าทุกคัน นะสภาพสดพอๆกันนะราคาก็ใกล้เคียงกันครับอยู่ประมาณนั้นเลย นะครับอยู่ประมาณหกแสน นะครับหกแสนต้นๆทั้งสามคันอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็เดี๋ยว เอฟ ซี ท่านใดสนใจค่อยเจาะรายละเอียดอีกทีว่าคันไหน อ่าถูกใจไม่ถูกใจยังไงอ่าอ่านำเสนอก่อนครับสามคันก็จะประมาณนั้นราคา โอเคถัดมาก็จะเป็นอีเซกิ อ่าห้าสี่ศูนย์ สองแสนหกหมื่นเก้าพันบาทครับเล่มปีหกหนึ่ง สภาพเดิม ถัดมาจะเป็น เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู นะครับตัวนี้ก็ทำสีล้อดำนะครับเวทแดงดูดุดันนะครับอ่าราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน อุปกรณ์หน้าหลังทุกคันส่งฟรีสามร้อยโล คันนี้ก็จะเป็นปีห้าเจ็ดอ่าคันนี้ปีห้าสามปีห้าเจ็ด เอ็ม หก เหมือนกันยางใหม่สี่เส้นอ่าตัวนี้ก็ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน อ่าเดี๋ยวนะหาขยับเอาเลยครับ <laughs> ลืมลืมว่ารถหกล้อเนี่ย สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ก็สามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทคันนี้ครับปีหกหนึ่งเดิมๆเครื่องคัดท้ายเดิมหมดไม่เคยแกะ สี่ศูนย์หนึ่งแปดอีกคัน ตัวนี้ปีหกสาม อ่าสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท สามหกศูนย์อ่าสามหกจอห์นเดียสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันรถเดิมๆปีหกสามนะครับปีหกสาม นะ อ่า เดี๋ยวรีวิวซีกนี้ก่อนแล้วค่อยขยับมานี่แล้วกันนะครับจะได้ไปรอบเดียวเลย โซลิดร้อยสิบนะครับหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันร้อยสิบนะครับโซลิด ตัวใหญ่มากครับตัวนี้นะครับใหญ่มากใหญ่มาก อ่า เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ปีห้าสี่ หกแสน อ่าตัวนี้เหลือหกแสนหกหมื่นเก้าพันบาทหกแสนหกหมื่นเก้าพันอุปกรณ์หน้าหลัง ยันมาเจ็ดสิบสองแรงสี่แสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะปีหกสาม นะครับสวยเดิมๆ จอห์นเดียตู้แอร์ครับหกศูนย์เก้าห้า หกศูนย์เก้าห้าตัวนี้เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ปีหกสองครับเล่มปีหกสอง เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ปีไหนเอ่ยปีหกหนึ่ง อ่าอันนี้ก็เครื่องเดิมคลัตช์เดิมเลยนะครับไม่เคยแกะ นะครับอันนี้ไปปั่นนามานะครับอ่าให้ลูกน้องไปปั่นนานะครับนี่ใส่โรตารี่สองเมตรยี่ตัว G แยกขายได้นะครับโรตารี่ตัวนี้สภาพยังใหม่เจ้าของเดิมปั่นยังไม่ถึงร้อยไร่เลยครับ สีสันเดิมหมดดูใบครับใบยังใหม่อยู่เลยเต็มเปี้ย นะครับอ่าอันนี้จะนำเสนอแบบตัวรถใบดันผันหลังนะครับไม่ไม่ไม่รวมโรตารี่แต่โรตารี่ก็แยกขาย นะโรตารี่อยู่หกหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาทอ่าใบดันผันหลังตัวนี้ อ่า เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่งตัวนี้ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันบาทครับห้าแสนสองหมื่นเก้าพันรถเดิมๆ เอ็ม เจ็ด อันนี้อ๋ออันนี้ เอ็ม แปดห้านะครับตัวนี้แปดห้าสี่ศูนย์แต่ว่าเจ้าของเขาเปลี่ยน ตัวเลขนิดนึงเป็นเก้าห้าสี่ศูนย์นะแต่ในเล่มเป็นแปดห้าแจ้งไว้นะปีสองพันสิบเก้าครับปีหกหนึ่ง นะรถสภาพสวยเดิมเครื่องคลัตช์ท้ายเดิมไม่เคยแกะ ตัวนี้ไปเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปดปีหกสามเดิมๆนะครับยางหน้าใหม่นอกนั้นเดิมหมดนะสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับเอาไปพิเศษไปเลย สามเก้าเก้านะครับ อ่าซีกหลัง ห้าห้าศูนย์หนึ่งอีกคัน อ๋อคันนี้ลูกค้าลำปางจองเอาไว้เมื่อวานขอบพระคุณอย่างสูงสี่เจ็ด สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันอุปกรณ์หน้าหลังเล่มทะเบียนพร้อมครับ ปีอะไรเอ่ย ปีห้าห้าโอ้ได้ปีอยู่ครับเครื่องเกียร์ดีนะแต่สภาพไม่ค่อยสวย เอาไปสองเก้าเก้า เอ็ม เจ็ดสิบ สามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับคันนี้สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ รถอ่าเดิมมาจากบ้านลูกค้ายางดีสี่เส้นอุปกรณ์หน้าหลังเล่มทะเบียน นะครับ อ่าแล้วก็ด้านหลังมีอีกสองคันยันมาสามสิบเก้า สองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับสภาพเดิมๆปีห้าแปด สองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทเครื่องเดิมอะไรเดิมไม่เคยแกะสีเดิม ก่อนหน้าหลังผานสวยครับ ซี เอ็ม ที ผานหก เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ อ่าตัวนี้ปีหกหนึ่ง สวยเดิมปีหกหนึ่งปีหกหนึ่งสวยเดิมเจ็ด อ่าเอาเดี๋ยวห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะเครื่องเดิมคัดเดิมท้ายเดิมหมดเลยไม่เคยแกะนะครับผม อ่าหกศูนย์สี่ศูนย์ปีหกหนึ่งหายากนะครับปีสูงๆอย่างนี้ นะห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ก่อนหน้าหลังอ่า ก็ยังไม่ครบหน้าร้านนะครับนี่ แถวนั้นยี่สิบแถวนี้ก็ประมาณสิบกว่าสรุปก็น่าจะได้สักสามสิบกว่าคันคลิปนี้นะครับผมอ่ะ เวลาก็ขยับเร็วแล้วกันเดี๋ยวไวนิดนึงแล้วกันครับผม เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็แวะมานะที่หนองกี่บุรีรัมย์ตรงข้ามไปรษณีย์เยื้องๆกับเทศบาลที่ว่าการอำเภอ นะครับใกล้ๆปั๊มน้ำมันพีทีติดถนนใหญ่เส้นสองสี่ไปมาสะดวก เค เอส แทรกเตอร์ หนองกี่บุรีรัมย์นะครับที่นี่ขายเงินสดเงินผ่อนรับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นขายทุกเงื่อนไขครับรถไถมือสอง อุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งและมือสอง แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ปีหกสอง สี่แสนเก้าพันบาท สี่แสนเก้าพัน สามหกศูนย์แปด เอส พี สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเดิมๆไม่เคยแกะนะครับเครื่องคัดท้ายเดิมหมด อาจจะไวนิดนึงนะครับ อ่าสี่ศูนย์หนึ่งแปดอีกคันปีหกสาม เอาไปสองเก้าสามเก้าเก้าเท่าที ลดราคาปกติจะอยู่สี่แสน สี่แสนหนึ่ง สี่แสนต้นๆครับพวกนี้เดี๋ยวลดราคาเหลือสามเก้าเก้าไปเลย นะครับอ่าคลิปก่อนอาจจะสูงกว่านี้คลิปนี้ไม่ต้องตกใจเพราะว่าลดราคาลงไปเรื่อยๆจนกว่าจะขายได้ <laughs> เดี๋ยว เอฟ ซี ก็ว่าลดอีกลดอีก สามหกศูนย์แปดอ่าตัวนี้ ดี ที เดิมๆสวยๆอ่า สองแสนหกหมื่นเก้าพันบาทครับสองแสนหกหมื่นเก้าพันเครื่องเดิมคัดเดิมไม่แกะอันนี้เก็บงานแล้วลูกค้าจองแล้วขอบพระคุณอย่างสูง นะยอดสองแสนกว่าๆสี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี สี่แสนเก้าพันบาทเอาไปสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทคลิปนี้สองอ่าสามแสนเก้าเก้า นะครับ ค้าดูอะไรครับ อ๋อ ได้ปะล่ะ
โอ้ เงินมันบ่พอครับเฮีย
อ๋อมีราคาเบาๆอยู่เด้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพายมึงเดี๋ยวแป๊บสิจบแล้วอ่าโซลิดแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทครับโซลิดแสนแปดหมื่นเก้าพันรถสามหกติดตักสองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทสามสี่หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทแล้วก็สุดท้ายสองแสนสามหมื่นเก้าพันสี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ อ่ะคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่อยากติดตามรับชมเป็นอย่างสูงเจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ